เช่นเดียวกับที่จังหวัดศรีสะเกษครับตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ประกาศให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงอพยพออกจากพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วใครที่ไม่ทำตามมีโทษด้วยนะครับคุณผู้ชมขณะเดียวกันตอนนี้ก็ตั้งจุดสกัดไม่ให้ชาวบ้านหรือบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่หลังจากเมื่อวานนี้มีจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาเข้ามาตกที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษทำให้ชาวบ้านอายุ หกสิบสาม ปีเสียชีวิตไปหนึ่งคนซึ่งจุดที่ระเบิดลงเนี่ยอยู่ในพื้นที่สีแดงต้องอพยพและนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่เป็นการตอกย้ำว่ากัมพูชาปรับเป้าหมายโจมตีพื้นที่พลเรือนอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้วันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประเมินสถานการณ์การปะทะในพื้นที่และการดูแลความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่เสี่ยงผู้ว่าบอกว่าได้ออกคำสั่งห้ามประชาชนเข้าพื้นที่สีแดงโดยเด็ดขาดในสามอำเภอนะครับคืออำเภอกันทรลักษณ์ขุนหาญและภูสิงห์หากพบเห็นหรือบางคนแบบไม่ฟังนะคำเตือนตรงนี้เนี่ยนะครับลักลอบเข้ามาในพื้นที่กลับบ้านตัวเองทั้งๆที่เป็นพื้นที่สีแดงจะถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดนะครับมีโทษทั้งจำคุกและปรับแต่ทั้งหมดนี้เป็นการบังคับใช้กฎหมายก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเองนั่นแหละนะครับแล้วก็ยังสั่งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่สีแดงสำรวจหาชาวบ้านและก็นำตัวชาวบ้านที่ไม่ยอมออกมาคือบางคนห่วงทรัพย์สินนะครับห่วงบ้านตัวเองท่านต้องออกมาก่อนนะครับนะพื้นที่จะต้องไม่มีชาวบ้าน
ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วให้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดไม่ให้ชาวบ้านหรือบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องแอบกลับเข้าไปยังพื้นที่สีแดงครับ
ตอนนี้ทาง จังหวัดเนี่ยได้สั่งการไปที่อำเภอกันทรลักษณ์อำเภอภูสิงห์และอำเภอขุนหาญให้ใช้มาตรการทางกฎหมายคือพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในมาตราที่ สิบเก้า และมาตราที่ ยี่สิบแปด คือต้องสั่งอพยพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนต้องออกมาจากพื้นที่สีแดง หากไม่ดำเนินการออกมาจากพื้นที่สีแดงนะครับ ก็จะมีเรื่องของการโทษจำและปรับสำหรับผู้ที่ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
คือทำความเข้าใจกับชาวบ้านเป็นห่วงท่านจริงๆชีวิตเราสำคัญที่สุดนะครับส่วนศพของชาวบ้านนะตอนนี้เก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์ซึ่งทางจังหวัดกำลังหารือแนวทางการช่วยเหลือและการจัดการศพเบื้องต้นได้เข้าไปพูดคุยกับญาติและก็ดูแลลูกสาวของผู้เสียชีวิตแล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งข่าวเศร้าครับคุณยายคุณยายอายุ เก้าสิบสอง ปีเสียชีวิตที่ศูนย์อพยพในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเกิดจากโรคประจำตัวหรือเกิดจากอะไรนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความสูญเสียจากการอพยพในครั้งนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ